ขอคุยเรื่องนี้นิดนึงนะครับ เนื่องจากนะครับกรณีที่เรือสุโขทัยนะครับได้อับปางลงนะครับผม ทางตัวผมและหมู่ญาตินะครับ คุณแม่ท่านก็มาคิดบุญที่อะไรจะส่งให้เขาได้มากที่สุดนะครับคำตอบคำตอบที่นั่งคุยกันก็คือเกี่ยวกับ ทำต้องทำเกี่ยวกับภัตตาหาร เกี่ยวกับสร้างโรงครัวในนามของพวกเขาช่วยทำโรงครัวกลางของวัดป่าบ้านตาดเพราะป่าบ้านตาดเนี่ยเขาจะมีงานบุญใหญ่ๆและทุกครั้งนะครับ ถ้าเราทำบุญเกี่ยวกับโรงครัวหรือตั้งกองทุนนะครับเกี่ยวกับภัตตาหาร ทุกครั้งที่กองทุนใช้หรือโรงครัวนะครับได้ใช้ประโยชน์เขาจะได้บุญทุกครั้งนะครับวันละไม่รู้กี่รอบเหมือนโอนไปสร้างครัวกลางที่วัดป่าบ้านตาดนะครับ ผมก็โอนไปสมมติว่าสามสิบบาทผมก็จะเรียกชื่อเลยว่าหนึ่งบาทนี้ของท่านผู้นี้ผู้นี้นะครับเรียกชื่อนามสกุลอย่างเงี้ยนะครับ เขาก็จะเท่ากับว่าเป็นเจ้าภาพเลยนะครับแล้วเหมือนกองทุนเนี่ยเราก็ นะครับตั้งกองทุนให้ หนึ่งพัน บาทสำหรับผู้ประสบภัยเรือสุโขทัยเลยแล้วก็พ่วง พระพุทธเจ้าองค์ต้นๆกับกรมหลวงเขาก็จะได้บุญตลอดนะครับและเรา ที่เราบอกชื่อของบุคคลสำคัญหรือครูบาอาจารย์ไม่ว่าหลวงปู่ปานหลวงพ่อสดหรือพระพุทธเจ้าองค์ต้นๆนะครับ เท่ากับกองทุนเนี่ยเหมือนบูชาข้าวพระตลอดเวลานะครับ เอาเป็นว่าเรานะพยายามไม่ลืมคนตายนะพยายามช่วยเหลืออะไรได้พยายามช่วยเหลือเพราะว่าเอออยากจะบอกว่าโลกหน้าที่เราสัมผัสด้วยจิตสมาธิ และนะครับประสบการณ์ตรงที่ญาติของเรานะครับผมเหมือนกับมาสื่อได้นะโลกหน้าไม่ธรรมดาหิวความอดอยากนะครับ
ความ
ไม่ใช่ธรรมดาและบุญภัตตาหารข้าวน้ำนะครับ สำคัญมากนะครับเราก็พยายามนะครับทุกวิธีนะครับเหมือนที่ ก่อนหน้านี้ก็ไปตักบาตรใส่พระอาจารย์มั่นก็พยายามเหมือนบูชาข้าพุทธเจ้านะครับตั้งจักอธิษฐานให้หลวงปู่ดูหลวงปู่ทวดนะครับหลวงพ่อวัดปากน้ำพระอาจารย์มั่นคุมบุญไปให้ถึง และกรวดน้ำนะครับเรียกแต่ละรายชื่อไปอีกนะ ถึงไม่รู้จักกันนะครับแต่ครั้งนี้มันไม่ไหวจริงๆนะฮะ เออนะครับขอใช้สิทธิ์หน่อยนะเราอยู่สังคมเดียวกันนะนะและจากข่าวก็คือเรือไฟดับก่อนก่อนล่มเพราะฉะนั้นพวกท่านก็ยังไม่ทานอะไรกันเลยครับเราก็พยายามนะถือว่าเราเป็นสายญาติด้วยกันนะครับผมก็พยายามคิดบุญถ้าเพื่อนๆตั้งกองทุนได้นะครับวัดชูจิตธรรมารามนะครับ หรือมหามงกุฎวังน้อยนะครับหรือที่โรงพยาบาลสงฆ์ที่ผมเคยแนะนำนะครับหรือท่านไหนศรัทธาวัดธรรมกายก็รู้สึกจะมีกองทุนบูชาข้าวพระกองทุน ห้าหก วัดเนี่ยนะครับก็จะเอาเฉพาะดอกไปใช้นะ คือผมศรัทธาแค่ไหนเราตั้งต้นได้แค่นั้นก็ได้เพื่อนศรัทธาที่ไหนนะครับก็ไปทำบุญที่นั่นนะครับและ ช่วยอุทิศนะครับบุญให้คนตายนะนะครับผม และการตั้งกองทุนนะครับผู้ที่อยู่ก็ จะได้รับบุญนั้นตลอดเวลาอย่างน้อยวันละสามครั้งเหมือนสังฆทานจำเป็นและสำคัญมากนะตราบใดก็ตามนะครับที่เรายังไม่หมดกิเลสนะครับอย่างน้อยหรือบรรลุคุณธรรมชั้นพระอนาคามีนะครับผมเห็นว่าเราควรจะต้องมีกองทุนเอาไว้นะครับ เป็นหลักประกันนะครับในการเดินทางอยู่และออกจากวัฏสงสารนะครับขอย้ำนะครับว่าทานบารมีขาดไม่ได้จริงๆนะครับ เพื่อนๆศรัทธาที่ไหนอยากทำบุญแบบไหน ถวายหม้อข้าวตั้งกองทุน หรือสร้างโรงครัวนะครับ รีบทำได้รีบทำนะ เพราะถึงที่สุดแล้วนะครับ เราเองนะพรุ่งนี้จะได้มีชีวิตอยู่หรือเปล่าไม่รู้นะครับ ตอนเนี้ยสังเกตได้เลยว่าคนไปกระทันหันนะครับ ไปในวัยหนุ่มมีสาวนั้นเพราะฉะนั้นนะรีบเลย แรงนะครับ ขอแรงชาวพุทธที่ฟังนะครับ ท่านทำบุญที่ไหนภัตตาหารถวายน้ำที่ไหน ช่วยกันอุทิศให้คนตายนะครับ ผมทำคนเดียวคงไม่ได้ ช่วยกันอุทิศนะครับ อยากบอกญาติคนตายว่าเออไม่ใช่แค่ท่านนะครับ ที่เสียใจร้องไห้ ผมญาติผมก็เสียใจร้องไห้เหมือนการเสียที่ไม่น่าจะสูญเสีย
มันเป็นการสูญนะครับผม
แต่เราก็ไม่รู้จะช่วยอะไรได้นะนะครับ ก็เท่านี้นะครับ พยายามช่วยคนตายทุกวิถีทางนะ ฝากถึงญาติผู้สูญหายหรือเสียชีวิตนะครับ ว่าเราก็ทำทุกวิธีให้แล้ว ถ้าเพื่อนๆนะครับทำได้อย่าลืมนะครับ ตั้งกองทุนชอบวัดไหนก็ทำวัดนั้นนะครับ แล้วพ่วงนะครับ ชื่อพระโพธิสัตว์หรือพระนามพระพุทธเจ้าครูบาอาจารย์ไว้นิดนึงท่านจะได้คุมบุญไปให้ได้นะครับ ฝากไว้นิดนึงขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ